สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ ทดสอบ power supply ของเรานะครับว่ามันเสียหรือไม่นะครับ อันดับแรกเลยเราต้องมีสาย test นะครับจะเป็น ใช้แค่เส้นลวดเส้นเดียวนะครับโดยปอก เปลือกออกสองข้างนะครับ แกะปอกสายออกสองข้างให้เหลือเฉพาะ ลวดทองแดงข้างในนะครับเพื่อจะทำเป็น สายทดสอบ power supply ของเรานะครับ จะได้เส้น สาย test ในลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะ จากนั้นนะครับให้เราแกะ power supply ออกมานะครับ แกะ power supply ออกมา หรือเราจะถอดแค่ สลักสายไฟตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการ ทดสอบ power supply ของเราว่ามัน เสียหรือไม่นะครับ อ่า ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานำสายเทสที่เราทำไว้นะครับ ไปเสียบเข้าซ็อกเก็ตของสายสีเขียวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ซ็อกเก็ตของ สายสีดำนะครับ เสียบเข้าไปนะครับให้อยู่คนละฝั่งกันนะครับ สายสีเขียวเส้นหนึ่งนะครับสายสีเขียวเส้นหนึ่งจากนั้นก็ไปเสียบที่ซ็อกเก็ตของ สายสีดำตรงนี้นะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับดำกับเขียวนะครับสลับกัน ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องเสียบให้ถูกนะครับต้องเป็นเส้นสีเขียวกับ สีดำที่อยู่คนละฝั่งกันนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เราก็ ต่อสายไฟเข้าด้านหลังนะครับ ต่อสายไฟเข้าด้านหลังของ power supply ในลักษณะนี้นะครับจากนั้นก็เสียบปลั๊กได้เลย ถ้า power supply ของเราปกติพัดลมต้องหมุนนะครับ ถ้าเกิดว่าพัดลมด้านหลังตัวนี้ไม่หมุน แสดงว่า เจ๊งแน่นอนครับเราต้องเปลี่ยนใหม่ โอเคนะครับ พอพอดูเปิด